โอ้ มื้อนี้ได้หอยจูบ หอยจูบเขาเพิ่งไปหางมมาครับนี่ โอ้มีหน่วยใหญ่ๆครับ นี่ก็แช่น้ำล้างสะอาดพอดีแล้วครับ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็ได้หอยจูบครับหอยจูบเจียวมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินมื้อนี้ครับผมยามเย็นมื้อนี้ครับ หอยจูบก็ ไปเห็นเขาครับเห็นชาวบ้านเขาไปงมเอาก็ห้วยครับก็ห้วยอีสานเขียวนะครับ ก็เลยขอ ซื้อเพิ่นมาครับนี่ครับ โอ้ตัวใหญ่ดีขนาดครับ ตอนนี้ที่นำหอยจูบนี่ไปต้มกันครับ ต้มพอให้ปากอ้าออกครับ ที่ได้เอาไปเฮ็ดเมนูยำคำมื้อนี้ครับ ผัดกะเพราหอยจูบครับผม น่ากินมากครับ โอ้หอยมีแต่ตัวใหญ่ๆอวบๆเลยครับ กินไปแล้วคือจะแซ่บครับผม แซ่บนัวแท้ๆ ตอนนี้ก็เอาหม้อน้ำ ต้มเตาถ่านแล้วครับ โอ้ ถ่านกำลังคลุ ไฟแรงๆพอดีครับ เดือดเร็วดีอยู่ครับนี่ นี่ก็เก็บใบมะกรูดมาครับ นี่ขยำขยำเอาใส่ ดับบ่ให้กินหอยบ่ให้หอยมีกลิ่นคาวครับ รอน้ำเดือดจะเข้าจะคาวครับเดี๋ยวเอาหอยใส่ครับนี่ โอ้ อ่าตอนนี้น้ำก็เริ่มจะเดือดแล้วครับได้หอยใส่ลงไปต้มกันครับ ต้มก็บ่ต้มนานครับนี่ก็จะหอย เปิดฝาปากอ้าออกกับพ่อครับ นี่ปิดฝาไว้เดือดเร็วดีครับ โอ้มาถึงตอนนี้ก็เท่าถึงยามสนธยาพอดีครับนี่ครับแสงแดด ยามค่ำครับยามเย็นครับ แสงสีทองสวยงามมากครับผม ครับ ตอนนี้ก็จะได้ไปหาเก็บใบกะเพราครับ เอาใบกะเพรามา ที่ปลูกกับสวนครัวกินหอมดีครับนี่ครับขนาดนาแรงนะครับแต่กินกะเพราหอมแท้ๆเลยครับ อืม นี่ ป่ะเอายอด เน้นเฉพาะยอดเลยครับนี่ ยอดอ่อนๆนี่ กินแรงกินหอมดีครับ กะเพราบ้านนะ เก็บไปหลายๆยังไงครับเอาดอกใส่น้ำครับนี่ โอ้ น้ำเดือดแล้วครับอันนี้ สำรวจดูหอยก่อนครับ ปากเปิดยังครับ โอ้ยังยังเอาไว้อีกจักหน่อยครับ อ่าในเวลาพอดีแล้ว โอ้ปากเปิดพอดีแล้วครับอันนี้ ได้ปิดฝาเวทลิ้นน้ำออกกันครับ อืม โอ้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้ตอนนี้จะได้เน้นครับ ไปแงะเอาเนื้อหอยออกครับนี่หอยปากอ้ากำลังพอดีครับ กำลังสลดสลดครับ อ่าตอนนี้ก็ได้เวลาแคะหอยแล้วครับ นี่หอยจูบครับ โอ้ กำลังพอดีเลยครับนี่ บ่สุกหลายครับ บ่ เหนียวหลายครับนี่ อืม โอ้ห่อนห่อนนี่เอาทั้งพวงครับ แต่ตูดออกครับนี่เพราะตูดมันเป็นชีครับ แต่ว่าไอ้เงาๆขาวๆนี่เป็นไข่ครับ สำหรับตัวเมียครับ หน่อย อืม นี่ครับ อืม นี่แกะตัวใหญ่ครับ โอ้นี่รุดออกแต่หัวไป <laughs> เป็นยังครับหัวมันแสบดีครับเคี่ยวไปกึดกึดกึดครับนี่ ผัดกะเพราหอยจูบครับ อือหือ ห่วย โอ้แทงบ่ถูกหัวหอยไป นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ครับนี่ครับ อือหือโอ้ฮ้อนฮ้อน โอ้ <laughs> ก็ดีครับกินอาหารฮ้อนนี่ครับป้องกันโรค โควิดสิบเก้าครับโอ้ไข่ครับนี่ครับ โอ้ของหมักด้วยครับนี่ อืม โอ้ แกะไปเรื่อยๆครับ หลายตัวครับนี่ โอ้ นี่ก็ที่ได้เกือบครึ่งนึงแล้วครับนี่ครับแคะหอยนี่ครับ โอ้ นี่ครับ แคะหอยไปน้ำครับหนึ่งข้าวเหนียวไปน้ำครับนี่ ก็ดูด้วยครับว่า หนึ่งเขาก็แคะหอยนี่ ไหนจีเหลวก่อนกันครับ นี่ก็ได้ครึ่งนึงนะครับนี่ เหลือครึ่งนึงครับ นี่ปริมาณหอยครับนี่ เอาไข่อ่อนเอานั่นน้ำครับ ไข่แก่เอาทิมครับ อ่ะแกะต่อไปเรื่อยๆครับ โอ้ อืม ความมานะอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ <laughs> โอ้ ซ้ำออกกำลังครับนี่แคะหอยนี่ครับหอยจูบครับ ตอนนี้แคะหอยยังบ่แล้วครับ แต่ว่าหนึ่งข้าวเหนียวสุกก่อนครับนี่ครับ อ่ะจะได้ปรุงข้าวแล้วครับบัดนี้ โอ้สุกใหม่ๆหอมดีเนาะ เอาใส่ติ๊บข้างในบ้านนี่ เอาแคะหอยตัวครับ เหลืออยู่ สองกับมือสามกับมือนี่ครับ โอ้ออกแรงดีปันออกกำลังกายครับนี่อยากกินหอยต้องมีมานะครับ ถ้าบ่มีความ มานะอดทนนี่ โอ้กินหอยนี่กินยากครับนี่ครับ เนื้อหอยของเสียบครับต้องขยันเฮ็ดครับ อ่าตอนนี้ได้ลงมือเฮ็ดแล้วครับ ผัดกะเพราหอยจูบครับ กระทะร้อนละใส่น้ำมัน นี่น้ำมันสนิทพอบ่ต้องใส่หลาย นี่ตามด้วยพริกแกง หอยจูบครับ อ่ะคนให้ พริกแกงนี่ซึมเข้าในเนื้อหอยนะครับ ตอนที่ได้แสบๆถึงเนื้อในหอยครับนี่ อืม ว่าได้กลิ่นหอมขึ้นมานะครับนี่ หอมทั้ง หอยทั้ง พริกแกงครับผัดเข้ากันครับ หอมแบบนัวๆเลยครับ เติมน้ำลงไปจักหน่อย พอได้ซาวเข่าครับ รอน้ำเดือดครับจะได้ปรุง ปรุงเครื่องปรุงรสชาติครับ เดือดแล้ว ใส่มะขามเปียกลงไปหน่อยนึงครับ นี่เพิ่มความเปรี้ยวครับ ตามด้วย ผงชูรส ผงนัวนะครับ น้ำตาลเพิ่มความหวาน ก็ต้องหวานหลายครับ อ่ะปลายช้อนพอครับ น้ำมันหอยครับ ผัดกะเพราหอยต้องขาดน้ำมันหอยบ่ได้ครับ นี่เลยรสชาติ นัวๆข้นๆครับ อ่าพอดีพอดีครับ น้ำปลาครับ รสชาติความเค็ม อ่าผสมผสานครับ เครื่องปรุงครบ คนเข้ากันครับ อือหือได้กลิ่นหอมหุยชวนหิวขึ้นมาแล้วครับนี่ โอ้ น่ากินครับ อ่าจะได้ชิมรสชาติก่อนปรุงก่อนปรุงครับ รสชาติติดแซ่บนัวพอดีหรือยังครับ อืม สุดยอดครับผม รสชาตินี่โอ้เข้มข้นนัว แซ่บเลยครับ ใส่ใบกะเพราครับ อือหือ ต้นหอมครับวันนี้ เด็ดเอาเลยครับ เฮ็ดกินด้วยมือนี่เมคแฮนนี่แซ่บเบิดเลยครับ นี่ โอ้กลิ่นหอมชวนกินชวนหิวแล้ว เรียบร้อยครับกับข้าวมื้อเย็นมื้อนี้ครับ อ่าทีนี้ตักชิมตักกิน คาเตาหมองเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเลยครับ อ่า น้ำไม่จำครับ ตอนนี้ชิมกินแบบออเดิร์ฟออเดิร์ฟก่อนครับก่อนจะกินอาหารหลักจริงๆมื้อนี้ครับ นี่กินหน้าเตาเลยครับมองเฮ็ดครับโอ้บรรยากาศสุนทรี ตามแบบลูกทุ่งลูกทุ่งมากเลย จังแรกจำก่อนครับนี่ โอ้โห เยี่ยมครับผม สดเต็มๆครับ อืม เนื้อหอย อืม รสชาติ สุดยอดครับนี่ คำใหญ่ๆเลยครับ เหนือข้าวเหนียวครับ อืมหัวหอมน้ำ แซ่บมากๆครับ ได้ทั้ง รสชาติของ หอยครับ หัวหอยจูบครับกับรสเปรี้ยวของมะขามเปียกเข้ากันครับ ได้รสชาติกลมกล่อมเข้ากันรสพริกกับพอดีครับ ทั้งได้รสซอสหอยนางรมนำครับ อือหือ หาหยังเปรียบเปรยบ่มีครับ เฮ็ดกินด้วยมือตัวเองตามวิถี สูตรแบบบ้านๆผมครับ อืม อืมตุ๋ยครับ อืม สุดยอดครับ เยี่ยมครับผม อืม ปิดท้าย ชิมออเดอร์ครับ หมดถ้วยเลยครับเนี่ย โอ้น้ำยังเหลือครับเนี่ย จำครับ จำครับผม นี่ครับ กับข้าว มื้อเย็น ผัดกะเพราหอยจูบ แซ่บแซ่บอีหลีครับยังไงผมก็ฝากขอฝาก กด Subscribe กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ปลาวิถีสัญจร ขอบคุณครับผมที่รับชม